เร็วๆบิ๊ก นี่แม่งแชมป์
เครื่องเทศ
Top Chef เหรอเนี่ย
มาให้หมด
มึงเป็นแชมป์ Top Chef จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูท้ามึงเลยนะ
กล้าท้ากูเหรอ
เฮ้ยเยอะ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 
สวัสดีครับผมเชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์และนี่คือรายการ7และจบครับ รายการที่รวบรวมเชฟจากทั่วฟ้าเมืองไทยที่มาทำเมนูสุดสร้างสรรค์ที่สามารถทำเสร็จได้ภายใน7 นาทีและที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้แบบง่ายๆครับและใน EP นี้ผมได้ท้าเชฟหนุ่มอารมณ์ดีชื่อดังที่มีคนติดตามกว่า 100,000 คน แถมยังเป็นแชมป์ในรายการ Top Chef Thailand 2023 อีกครับพูดมาขนาดนี้คงรู้แล้วล่ะครับว่าเขาคนนั้นคือใครขอเชิญน้องชายสุดที่น่ารักของผมเชฟบิ๊ก Top Chef Thailand ครับ
สวัสดีครับพี่อ๊อฟ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากเลยครับไม่เคยมาเลยที่นี่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
Top Chef ไม่มีบทลงโทษ และอันนี้กลัวไหม
ไม่กลัวเตรียมตัวมาพร้อมจะไปกลัวอะไร
บทลงโทษวันนี้พี่อ๊อฟเตรียมจัดหนักมาให้น้องโดยเฉพาะ
จัดหนักเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ครับ ระดับเชฟบิ๊กมาเนี่ยพี่อ๊อฟไม่ยอมให้ใช้วัตถุดิบธรรมดาอยู่แล้ววันนี้พิเศษสุดสำหรับน้องอยากได้อะไรสั่งเลย เชิญครับ
อะไรอ่ะ Robinhood Mart ผมสั่งอะไรก็ได้เลยนะ
มึงจะสั่งอะไรก็ได้สั่งได้ทุกอย่าง เพราะ Robinhood Mart เขามีของสดต่างๆมากมายจาก Gourmet Market เขารวบรวมของดีทั่วทุกมุมโลกไว้ให้แล้วไม่ว่าจะวัตถุดิบพรีเมียมหรือเครื่องปรุงต่างๆเขารวมมาให้หมดแล้วอยากได้อะไรสั่งเลยพร้อมส่งทันทีแถมมีพนักงานจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาเลือกให้เองกับมือวันนี้พี่อ๊อฟจัดพิเศษมาให้โดยเฉพาะน้องคนเดียวอยากได้อะไรจัดเลย
โอเคงั้นสั่งนะ
น้องอยากได้อะไรน้องสั่งเลยพี่อ๊อฟมีส่วนลดให้
จัดไปครับพี่
วัตถุดิบหลักได้แล้วใช่ไหมน้อง
ได้แล้วครับ
วันนี้น้องจะทำเมนูอะไร
วากิวมีทบอลซอสมะเขือเทศ
มีกี่ขั้นตอน
5 ขั้นตอน
ขั้นตอนที่1คือ
ต้มเส้น angel hair ขั้นตอนที่2คือหยิบเนื้อออกมาสับปรุงรสปั้นเป็นก้อนขั้นตอนที่3ปุ๊บนำเนื้อลงไปจี่ครับ
ขั้นตอนที่ 4และขั้นตอนที่5ขั้นตอนสุดท้าย
ปรุงซอสครับ ขั้นตอนที่5ปุ๊บก็คือ โดนลงโทษ ทำไม่ทัน <laughs> จัดจานขั้นตอนนี้จัดจาน
ขั้นตอนที่5คือจัดจาน และทั้ง5ขั้นตอนที่น้องพูดถึงมาเนี่ยจะทำเสร็จภายใน7 นาทีจริงๆเหรอ
ผมว่าผมทำเสร็จอยู่แล้วแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วรับคำท้าพี่อ๊อฟไหม
รับคำท้า
เชิญทีมงานครับ จัดหนักๆ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ช็อตไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้ากระจอก วันนี้จัดหนักให้น้องโดยเฉพาะ แจ่ม น้องมึงใส่แว่น2ชั้นมึงรู้มันจะโดนอะไร
ไม่รู้แต่มันน่าอันตราย
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
เริ่มเลยครับจับเวลา
เริ่มเลยมาเลย
ขั้นตอนที่1นี่คือการต้มเส้นนะครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องทำให้เสร็จภายใน7 นาทีหมดไปแล้ว30 วิ
เส้นก่อนใส่เส้นก่อนใส่เส้นก่อนใจเย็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 น โอเค
ขั้นตอนที่2คือสับเนื้อ1 นาทีกว่าหมดไปแล้ว เร็วๆบิ๊ก
อะไรเนี่ยไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะป๊อปคอร์น
เร็วเร็วบิ๊กเร็ว
ไอ้นี่อะไร
เร็ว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 
ปิ้นบอลป๊อปคอร์นแล้ว
เนื้อมึงสกปรกมึงเอาออกก่อน มันกินไม่ได้
มันไม่ใช่อะไรเป็นป๊อปคอร์นนี่เหรอ
ใช่แต่มันไม่ได้อยู่ในสูตร มันเป็นข้าวตอกเอาใหม่เอาใหม่ ผ่านไปแล้วนะครับผม1 นาทีครึ่งเร็วๆครับเร็วๆ นี่อยู่ขั้นตอนที่2อยู่ครับมันยังทำไม่เสร็จเลย
เฮ้ยรอบนี้กูกดดัน ปรุงรสครับเกลือพริกไทยปาปริก้า
เหลือเวลาแค่3 นาทีครึ่ง
ตายเป็นตายเว้ย
ไม่เสร็จกูว่าไม่เสร็จขั้นตอนที่3ปั้นเนื้อลงทอดจี่ไฟ ขั้นตอนที่3จี่ไฟเรียบร้อยแล้ว
เส้นได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขั้นตอนที่4คือการ
ทำซอสรอแป๊บนึง
ใส่ซอสได้แล้วครับใส่ซอสได้แล้ว
ซอสเลย
น้องเวลาเหลือแค่2 นาทีครึ่ง นี่แม่งแชมป์ Top Chef เหรอเนี่ยมึงเป็นแชมป์ Top Chef จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูท้ามึงเลยนะ
มึงกล้าท้ากูเหรอ
เฮ้ยเยอะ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 
ไปเร็วเร็วเร็ว ปกป้องกระทะดีๆปกป้องไว้อย่าให้อะไรมันเข้าไป น้องเหลือ2 นาทีเร็ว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 
ได้อยู่เว้ย ได้นะ
ห้ามมีของแปลกปลอมที่นอกเหนือจากสูตรอยู่ในนั้นเด็ดขาดน้องเพราะกูต้องบอกสูตรคนทางบ้านด้วยว่ามีอะไรบ้างห้ามมีของแปลกปลอมอยู่ในนั้นแสดงว่าไม่เสร็จมึงจะโดนทำโทษอย่างหนักแน่นอน1 <laughs> นาทีสุดท้าย
เดี๋ยวไหม มีจานไหมฮะ
ระวังนะพายุกำลังจะมานะน้องพายุกำลังจะมานะระวัง
อย่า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 
บิ๊กพายุจะมาอีกแล้วบิ๊กพายุจะมาอีกแล้วเร็วได้อยู่ได้อยู่
เร็วอยู่เร็วอยู่
6 5 4 3
เรียบร้อยเรียบ เรียบร้อย
1 0เวลาหมดแล้วไม่ทันแล้ว
ทำไมเร็วจังวะ
เวลาติดลบอยู่นะครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณทำต่อไปให้เสร็จ ถ้ามีของแปลกปลอมที่นอกเหนือจากสูตรอยู่ในนั้นแสดงว่าไม่เสร็จ
เอากูมาแกล้งทำไมเนี่ย
คนอื่นเขาทำเสร็จหมดแล้ว7 นาที
เขาโดนพายุหรือเปล่า
เขาโดนหนักกว่ามึงเยอะไอ้บิ๊ก ติดลบไป30 วิแล้วเร็วเร็วเร็วติดลบจะนาทีแล้วติดลบจะนาทีแล้ว
เรียบร้อย
เสร็จไหม
เสร็จ
เสร็จครับผม และนี่คือเมนูของเชฟบิ๊กที่ทำเสร็จภายใน7 นาที 55 วินาที ตกลงทำไม่สำเร็จครับ
แกล้งกันซะขนาดนี้
วากิวมีทบอลซอสมะเขือเทศ เมนูจากวัตถุดิบพรีเมียมส่งตรงจาก Robinhood Mart มีทบอลจากเนื้อวากิวคุณภาพสูง ผสมกับเครื่องเทศนานาชนิด ย่างในกระทะร้อนๆ จนสุกกำลังดี กรอบนอก ชุ่มฉ่ำมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศรสชาติเข้มข้น และเส้นพาสต้าเหนียวนุ่ม อร่อยได้ง่ายๆ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเมนูนี้เลยครับ
น้องทำไม่เสร็จภายใน7 นาที
คืออะไรอ่ะ
<laughs> มึงต้องโดนบทลงโทษ เชิญ
อะไรอ่ะ
ไป <laughs> โอ้ย
พอแล้ว
<laughs>
ใช่
สำหรับเมนูวันนี้นะครับผมถ้าใครอยากทำตามผมจะทิ้งสูตรไว้ใต้ท้ายรายการสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเชฟบิ๊กมากๆครับผม
ครับพี่ออฟ
แล้วครั้งหน้าถ้าคุณต้องการให้ผมท้าเชฟคนไหนและอยากได้บทลงโทษแบบไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม7แล้วจบแล้วเจอกัน
เย้
ส่วนใครที่อยากจะสั่งของคุณภาพดีจากกูเม่มาร์เก็ตไม่ว่าจะเป็นของสดหรือของใช้ก็อย่าลืม Robinhood Mart เพราะเขาคัดของดีแบรนด์ดังพร้อมส่งมาให้แล้วสะดวกสบายไม่ต้องออกไปซื้อเองให้เหนื่อยแถมมีโค้ดส่วนลดอีกเพียบถ้าใครยังไม่เคยลองใช้บริการลองโหลดมาใช้กันดูนะครับ <laughs>
Heliconia H Group.